It's so empty here without the children.
I wish I could have gone on that field trip with them.
ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ ก็อยู่กับเกม Hitman กันอีกแล้ว
Oh, it's you. I'm glad you're here.
นะฮะ
Victoria's sick.
แล้ว ทำไมมา
One minute she's fine, and the,
ฉากนอนเฉยเลย
the next she's hardly breathing, and the doctors can't find anything wrong with her.
Her necklace.
เดี๋ยวขอลองฟังดิ
A necklace?
อยู่ดีไอคนนี้มัน
Well,
ป่วยแล้วตอนนี้
well, it's on the dresser. She broke the latch, but I fixed it.
อะไรเนี่ย เอ้า เข้าไปทำลายสาย ยู เอส บี อีก เอาเตือนเฉย
Has anyone been asking about her?
No.
ทำไมเออเอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
They're here. I've got to move Victoria fast. Where's the safest place in the building?
เอาแล้วไงครับ
Oh,
มี ประเด็นเกิดขึ้นมาแล้วครับ
uh, oh, the basement, the basement.
Get down there quickly. I'll meet you there with Victoria.
Yes, yes, of course. Oh, heaven be praised. Oh.
Come.
โอ้โห มาครับ เราฉากพระเอกเลยครับ ฉากนี้ เราต้องอุ้มเดินไปทางไหนวะนี้ เอาเสียงไม่สบายอีก เออจะเดิน
Thank you. You came back, just like you said.
เดินไปทางไหนต่อเนี่ย
I was so, so scared.
ไม่ใช่มันมายิงตอนที่กูอุ้มนะ เดี๋ยว เราต้อง เอ้ย ห้องนี้ใช่เปล่าวะ ถูกทางเปล่าวะ อ๋อ ถูกแล้ว โอเค ไหนดูกล้องวงจรปิดดิ เดี๋ยว เอ๊ะ
Were those gunshots?
โอ้
Don't worry. I promised Diana to keep you safe.
มีการบอกว่า เราจะทำให้ปลอดภัยดูครับ
I know what you've been through.
เมื่อกี้หน้าจอแม่งก็เห็นเปิดคนแม่งเริ่มยิงยิงกัน
No
แล้ว
ever again.
น่าจะบอกว่า keep you safe keep you safe แต่ที่งงอย่างหนึ่งก็คือที่นี่มันคือโรงพยาบาลหรือโบสถ์กันแน่เนี่ย คือเห็นมันมีแบบโอ้โหเตียงเยอะมาก โหคิดว่ามันจะเป็นโรงพยาบาลแล้วมั้งเนี่ยเอ้ย มีแมปขึ้นมาละ เดี๋ยวเราต้องเดินไปทางไหนต่อ อ๋อ นั่นคือเป้าหมายใช่ไหม control ดิ เดี๋ยว
What's that noise?
โอ้ยเอ้ยเชี่ย เดี๋ยวเอาแล้วไง อย่าอย่า ชิบหายแล้วครับ เฮ้ย เอา เอาประเด็น เอาเฉยเลย Objective fail เอากำ โอ้ย เอาใหม่อีกทีนึง เดี๋ยวมันให้ทำยังไงวะเนี่ยอันนี้ เดี๋ยวเรางงอันนี้ ดูซิมันจะมีศัตรูขึ้นมา อ่ะจำได้อย่างหนึ่ง แล้วมันก็จะมาจ้าเอกันตรงนี้ โดย อ๋อ จะบอกนะว่าซ่อนตรงนี้ได้ อ๋อ เข้าใจแล้ว เออ เราก็โง่ตั้งนาน ไหนเดี๋ยว เราก็โง่ตั้งนานเนาะว่าไม่ซ่อนได้ เราก็ลืมอ่าน แต่เสียงเกมมันดังมากเลยเกมนี้ พูดได้เลย อ้าว อ้าว เดินไปสิมึง เออ ดีมากมา
That's Wade for you.
กูไปแล้ว ครับบ๊ายบาย
The guy likes his carnage.
โอ้ โห
Sick, sick shit.
อย่าบอกนะครับว่าต้องเป็นภารกิจใช้สมอง เอามีเตียงให้ละ โอเค <sighs> งงเลยครับ เฟลรอบหนึ่งแล้วใครมาเล่นโอตุอะไรตอนนี้เนี่ย <coughs> โอ้ย อ้าว จะอะ
I need to get the power back on.
เอ้า
Sister Mary is waiting in the basement. I will meet you both there.
เดี๋ยวมันพูดลำบากไม่ขยับ เดี๋ยว งั้นเราต้องปล่อยไอ้วิกตอเรียอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนครับ เดี๋ยวเรามีอาวุธอะไรบ้างมะ มีเชือกกระโดดกับกล็อก สิบสองนัด โอเค
Finishing off what we started.
เอ่อ สามร้อยห้า สิบทรู
Let's go.
เอ๊ะ
We gotta find her.
อีเดชไหนดูซิ เดี๋ยว เอาแล้ว โอ้โห
Well, if we don't find her, Wade'll rip us all a new asshole.
เดี๋ยวเราควรจะรอนั่นไปก่อนเดี๋ยวไหมเนี่ย
Go and find out what they got.
โอเค ไปแล้วครับ W up ย่อเลยครับ
Yeah, yeah, we're tearing up the place.
แชป ไหนดูซิ
No sign yet.
เดี๋ยวแป๊บนึงมี ใครอยู่แถวนี้
Don't worry, all right? We'll find her.
ไม่มีใช่ไหมโอเค
Will do.
มา มึงตายครับ ตายสิครับแบบนี้ ก็ตายไปเถอะนะ แชป เดี๋ยว ควรจะเปลี่ยนชุดด้วยไหม ควรจะเปลี่ยนชุด มาแล้วก็ อืม มีที่ไหนที่มันซ่อนได้บ้าง ซ่อนศพ ซ่อนศพ อ๋อเนี่ย B มาจะซ่อนศพมาตรงนี้แล้วกัน ก็ดัมแม่งเลยครับ ยอยครับ ปรึบ โอเค มาแล้วก็เมื่อกี้เหมือนมันจะทิ้งปืนด้วยใช่ไหม อ้าว โอเค เป็นปืนคู่แล้วครับ กด control เก็บไว้ก่อนครับ เอ๊ะ
Oh, I won't.
เมื่อกี้มันกดตัว E E E อะไรวะ
See what you can get
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวขอส่องดูก่อนนะมันเกิดอะไรขึ้นครับตรงนู้น ตำรวจอีก เดี๋ยว บุกดีไหมนะ เดี๋ยวบุกนี่ไม่ดีแน่นอนครับ เดี๋ยวงั้นเราต้องค่อยๆย่องเข้าไปครับ ไปหยิบตุ๊กตา เออ แล้วก็ มาแล้วก็ย่องกลับไปครับ อู้หู <coughs> มึง สงสัยเราต้องเอาไงดีวะ ปาไปให้มันสงสัยแล้วก็เก็บอีสามตัวนี้เลยแล้วกัน ให้มันสงสัยปาไปตรง เออ ปาไม่งเอ้ย
What? What the fuck? You hear that? You look over there. I'll check here.
เหี้ย
Yeah, no biggie. Uh, uh, okay, who, uh, all right.
เดี๋ยว ปาว่าวครับ โอ้
Making the, the racket, the noise?
มาดูสิ
Huh? I want answers!
เฮ้ย
They're not paying us enough for this, man.
เดี๋ยว
Oh, okay.
เพราะว่า อ๋อ แล้วก็อ้อมหลังไปตบไปบ่อยแม่งเลยก็ได้นี่หว่า เอ้ย มึง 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง มานี่ก่อน มานี่ก่อน อย่าพึ่งครับ มา มาให้ผมเก็บคิวก่อนครับ เดี๋ยวให้ ดิสคัส ด้วย กด <coughs> แรป โอเคครับ ปิดหน้าเรียบร้อยครับ ดีแดก มา แล้วก็เอาเข้าเหมือนเดิมครับ <coughs> แชป โอเค มา ต่อไปทำไงต่อดี Hidden body โอเค เหลือศูนย์ แล้ว อ๋อ เดี๋ยวมันจะทำให้พวกนั้นงงใช่ไหม <coughs> งง งงสิมึง งงสิมึง มาดิ มานี่เลย มึง มานี่ ไออี กดตัว E Q W อืม โอ้ยเชี่ย มันยิง โอ้ อ่า โอเค แผนแตกนะครับ ไม่เป็นไรครับ อย่าไปแคร์มันมากครับ เอา อ่า เริ่มมีกำลังมาแล้วใช่ไหม โอเค นัดเดียวจอดครับ เดี๋ยว
Come on, uh, I'm just a nobody.
อันนี้ไม่ เอา เดี๋ยวมันจะเริ่มวิ่งมาละ
I haven't done anything to you. I, I don't even know you.
ใช่ไหมครับเอาอีกตัวหนึ่งไม่ตาย ไม่ตายหรอครับ ไม่ตายหรอ ไม่ตายใช่ไหมมึง หืม เดี๋ยว เก็บกระสุนก่อนครับ โอเค เดี๋ยว กระสุนมียิ่งมีน้อยอยู่ แล้วเอาไงกับไอ้นี่ดีครับ คงไม่ดีครับ ปล่อยมันนั่งไป ต่อไป อ๋อ เป้าหมายอยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ป่าวะ เดี๋ยว อ้าว เนี่ย F K ได้แล้วละ <coughs> อันที่สองอยู่ด้านล่าง อันที่สาม เอาสักไกลเลยนะมึง เดี๋ยวกดจะ spacebar ทำไมวะเนี่ย จะเอาไงดี เอาเก็บ เก็บให้ โอ้โห เดี๋ยว อ๋อ มี checkpoint เออค่อยช่วยหน่อย โอเค เดี๋ยว อ๋อ ทำเนียนอันนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนครับ มีประเด็นครับ <coughs> บทท่ออีกอะ <laughs> มา ไหนดูสิครับ เออ มีของเล่นในนี้ด้วย เฮ้ย เอาหันหลังเสร็จกู มาครับ หันหลังใช่ไหมมึง
All right, good. Okay, listen up. Just got off the phone with Wade, and he is pissed.
หันหลังใช่ไหมมึง ไหนดูสิ ฟิวส์ แต่ตรงนี้เห็นมีด เราเห็นมีดไม่ได้ครับ
Who's that? Who's that guy? That's not
Kind of queer.
Is it?
อืม เอาไงดี ต่อไปอันที่สามมาเราเดินเนียนๆเข้าไปเลยครับ เดี๋ยว อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่ตรงนู้น อ๋อ โอเค สบาย
Shit. He's pissed.
มาปิดหน้าอินซิงครับ รูปรูปหัวครับ มีผมเยอะครับ ปึ๊บ โอเค ต่อไปก็กลับขึ้นไป <sighs> ลำบากยากเย็นครับ ไหนไหน มีใครมองกูไหมโอเค ไม่มีครับไปต่อครับ
Oh.
ไปแบบไหนไปบุก ไม่เอาครับ
Really?
เอามีดเนี่ยแหละ เดี๋ยว
You got my back?
ไอ้ท่อเมื่อกี้อยู่ตรงไหนวะ
High all the time.
อยู่ น่าจะอยู่แถวนี้มั้ง
Yeah, sure, sure.
เอ้ย
No worries, man.
โอ้โห มาไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันยังไม่สงสัย ถ้ามันจะเริ่มสงสัยเดี๋ยวก็ค่อยใช้อินซิงในการปิดหน้าต่อไป เฮ้ย รูปรูป
Nice shirt.
รูปหัวครับ รูปหัว รูปหัวเสร็จแล้ว มา กูเพ่นละ <laughs> มามุดท่อครับ เชียบ มา ตรงนี้ไม่มีใครก็ออกได้สบายครับ ชอบ โอเค เดี๋ยวรีบวิ่งเลยดีกว่า รู้สึกชั้นบนจะไม่มีใครแล้ว นะ หวังว่านะ เดี๋ยวมีอีกไหมอืม เอ๊ะ แต่อย่าบอกนะว่า โอ้โห อ๋อ เดี๋ยว แล้วก็วิ่งมาด้านบนแล้วก็กระโดดลงไปก็ได้นี่หว่า เดี๋ยวใครมัน อ๋อ ใครมันอยู่ด้านบนก็ตกใจคิดว่าไอ้นี่ ใช่ไหม แล้ว อ๋อ ไม่ใช่หรอ อ๋อ เนี่ย บันได เดี๋ยว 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 อ๋อ หนังสืออีกแล้ว มึงไบเบิลเยอะจังเนาะที่นี่ โอเคครับ เราก็วิ่งอ้อมๆมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ฟิลอันที่สี่แชปเรียบร้อยครับ Objective complete มา แล้วก็ไปที่ lift ใช่ไหม Restore power มาครับ เราแค่กระโดดไปที่ lift เหมือนเดิม Space calm down ครับ S โคตรรำคาญเสียงนี้เลย เอ้า ลงไงวะ ลงไม่ได้อีก หรือว่า อืม เอา ไม่ให้ลงกำ แล้วจะให้ทำไงต่อวะเนี่ย อืม ต้องมีทางดิ เอ restore power สงสัยต้อง restore จากข้างนอกใช่ไหมอ๋อ งั้นโอเคครับ แล้วเดี๋ยวมันโดนโดนอะไรกันหรือเปล่าวะ โอ้ มึงอยู่กันห้าตัวตรงนู้นใช่ไหม อ๋อ ได้เลย ได้เลย มาไม่ใช่ประเด็นครับ มา เอ้ย เดี๋ยวก่อน แล้วทำไมไม่ลงทางนู้น ลงทางนู้นก็ได้นั้นง่ายกว่า ใกล้กว่าด้วย เดี๋ยวก็ลงทางนู้นแล้วกัน ก็เป็นว่าเดี๋ยวขอวิ่งทำการล่นวิ่งไปก่อน <laughs> แล้วก็ขำชุดมันอะเห็นด้านบน เอ้ย ด้านบนหัวปะ ไม่จะใส่ถุงทำไม <laughs> ขำ เดี๋ยว เออ ลงทางนี้ก็ได้ ลงทางนี้ดีกว่า มาเดี๋ยวเอา เอามาตรง อุ๊ย
Oh, you should have seen him, man.
เราจะเพิ่งวิ่งครับ
A grown man.
เดินไปเออ แล้วค่อยเดินเสร็จกูวิ่งเลย อืม โอเค เอสฟิล เสียงอะไรวะเนี่ย โอเค แล้วก็ pull lever ครับ แชป ครับ เรียบร้อยครับ เอา ไอ้นี่จะตายอยู่แล้วนั่นน่ะ
Sister Mary? Who...
เอา
Who are you?
Come on, what's the matter with you? I like it when you fight back. Come on, fight back, girl. Fight back.
Hey, Wade! I want to be in charge, too!
Papa's little boy. You've been waving that little thing around all day, haven't you? <laughs>
Shut up, Wade!
Oh! <laughs> Oh. Oh. You think you're a tough guy, Lenny? Hmm? Tough guy?
Stop it!
Come on, man, you tough guy? Come on. Come on, you tough guy? Come on, man.
No! Come on! Okay, I'll show you. Uh, shut up, bitch!
Oh!
Or I'll put a cap in your ass!
Look out, everybody. We better make room for Lip Dick Lenny. Come on.
You know what, Wade? Just... Oh, God!
Oh!
Oh, my God!
<laughs>
Oh, I got blood on my hand, Wade!
Oh! Y'all see that? This is like pop like a watermelon. <laughs> Lenny! <laughs> I tell you what, Lenny, we better let the grown-ups clean up this. Mm-mm. You boys keep watch, huh? Nice job, Lenny. Nice job.
ไอ้พวกเลือดเย็น อีสัตว์ แม่งเอาซะ
Okay,
เอาซะไอ้นั่นตายเลยเอ้ย
so we got the girl. What now? Let's go.
We stay put until Wade says otherwise.
โอ้โหเสร็จโจรครับ
No getting high.
No, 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 no.
เจอของดี เอ้ย เดี๋ยว เมื่อ กี้อ๋อ
I don't like this. The cops could be waiting outside.
ฮ่า
You fucking thought of that?
นี่มึงอยากตายมึงหาเรื่อง
We should get the hell out of here now.
ตายแล้วครับ มึง มึงมึงตายคาหน้ากูแล้วกัน
They...
แล้วก็ขวดครับ
No.
ขอขวดต่อ ไปครับ
No, that did not just happen.
ครับ เฮ้ย อยู่นี่เลย ปาดหัวแม่งเลย
Um, <laughs> what the fuck? What? Uh, what now?
แม่งเลยดีไหม แหละนัดเดียว <laughs> พอ โอเค เรียบร้อยครับ <laughs> จิบจิบมา ไหนดูซิ เอา เอา เอามีดลงมาครับ F แล้วก็ T discuss ครับ แวบ โอเค เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ discuss แล้วทำไมชุดนี้ อ๋อ ตกใจ เมื่อกี้มองผิด ไม่เป็นไร งั้นเก็บไปก่อนครับ เดี๋ยวเราต้องเดินไปทางไหนวะ อ๋อ นู่นใช่ไหม โอเค งั้นวิ่งก่อนแล้วกัน โอ้โห เสียง <laughs> กรี๊ดซะ เดี๋ยว เอ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
The bald guy. You know, the one who was at the terminus? You're hearing all these rumors that, uh, well, whatever. They can't really be true. Anyway, he's got Wade all fired up.
เอามีด เอา มีดครับ
We're risking the chair because that lunatic wants a standoff.
เดี๋ยวไม่
Down!
ก่อนเออครับ Holy shit Holy shit นี่ไง Holy shit มองเห็นแต่ก็ไม่ทันแล้วครับ มองเห็นรีบเก็บเคลียร์เลยครับ F ก็เอามีดมาด้วย เออ เอาหน้ากากแบบนี้ดีกว่าชอบมันสวยกว่า เอาแล้วก็ตอนนี้มี เอส เอ็ม จี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อันนี้ ห้าสิบแปด นัด โอเค มาเก็บมีดไปก่อนครับ เดี๋ยวขอดูซิมีที่ไหนต่อ เอ้ย ยอด เดี๋ยวไอ้นั่นเดี๋ยวมันจะไปเปล่าวะ ไม่ไปด้วยเว้ย เชี่ยแล้วไง เอาเชี่ยไหนก่อนดี เอานี่แล้วกัน อืม เรียบร้อย เอามีดคืนมาครับ ของคู่ ของคู่กายครับ มีด ระดับผมเล่นมีดอย่างเดียว มาแล้วก็ มาทางนี้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวมีอะไรให้โดตรงนี้ไหมไม่มี เออ ไม่มีอาวุธ โอเค มา เอ้ย อ้าว อ้าว ไม่เห็น ไม่เห็น เวท อ้าว ไม่เห็นเว้ย eliminate เว้ย อ้าว อ้าว มาถึงเวลาเล่นปืนแล้วครับ หรือเปล่า มา ไม่เป็นไร คงยังคงสนิกได้อยู่มั้ง เดี๋ยว เดี๋ยว โอ๊ะ
Come on, you fuckers! You wanna live forever? Shoot this, you prick! Choke on it, asshole!
ทำไงต่อวะ แจ๊บ เอ้า ก็มันไม่ยอมยิงสักทีเด้อ
Ooh, now that you're dead, we're gonna do stuff to you that you don't even know. Oh, it's gonna be creepy. I'm gonna turn you over to my friends piece by piece. Mm, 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 mm.
เดี๋ยวเราจะทำไงกับมันดีวะเนี่ย ไม่ได้กะจะพอ shooting เลยด้วยซ้ำเชี่ยแล้วพอ shooting ยังไง
You prick!
โอ้ว้าวลัดนัดหนึ่ง แล้วก็เอาไอ้นี่ใช่ไหมโอเคครับ มา โอเคครับ เริ่ม เรียบร้อยอะโอ้โห เอาสักก็สวยรอบหนึ่งเลย
Stop struggling, you little bitch! Yo, Wayne, who's the limp dick now, you cocksucker? Make fun of me, I'll teach you a thing or two. I hope you die real hard and real long, you fucking motherfucker. And you ballsy. Don't you fucking move, or I'll put a, a fucking bullet in her head. That's what I'm saying. Wayne, this is what happens when you fuck with Lenny. Don't you fuck with Lenny anymore.
Hope, South Dakota. You're a long way from home.
I got wood, man. Why do I have wood?
โอเค <coughs> complete ละ มากด next next โอเคนะฮะ ก็หมดสำหรับ part นี้กันแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กด follow อย่าลืมคอมเมนต์มาว่าคุณคิดยังไงกับ part นี้นะครับ แล้วก็ขอทำการจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ